38 เนี่ย พอแต่ 539 หม่องมันแตกหักกันคือ เขาตั้งกรรมาธิการในกองทุนเนี่ย ก่อนที่ฟังประชาพิจารณ์สี่ภาคเนี่ย คือม็อบอยู่ในกองทุน ตั้งกองทุนนี่ของเฮาตั้งร้อยละ 90 จัดอยู่ไสได้เบิด จนเนวินเอิ้นลูกพี่พุ่น เนวินสิประชุมอยู่ไส อยู่บุรีรัมย์ เอาหาทุ่งนาได้ มันจะมาถึง 2,000 เลยพี่ ผมก็จัดให้ 30,000 เลยเว้ย ทุ่งนาแตกเลย
ตอนนั้นเนวินช่วย รัฐมนตรีช่วย
เฮานี่ซอยงานนะของเนวินน่ะ ก็ที่แตกก็คือตอน พอตั้งแต่กฎหมายสิเข้าสู่การพิจารณาของสภาแล้วตั้งกรรมาธิการ ไปนั่งคุยกันอยู่ในกระทรวงเกษตร กรรมาธิการมีได้แค่สองคน พอได้มีได้สองคนเนี่ย เขาก็ยันคนหนึ่งว่าคือหนึ่งให้พี่โศกยันเพราะเป็นหัว เทิงเฒ่าสังวีรพล เทิงเฒ่าพญโย เทิงหลายก็มองว่าอโศกก่อน บาดนี้ในส่วนของนครนี่ให้มาโหวตกัน โหวตกันก็ไล่กันไปไล่กันมาจนสุดท้ายบ่ยอมกัน พอแต่บ่ยอมกัน พี่โศกก็ถือทางนครอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นเสี่ยวกัน ก็เลยว่าตกลงว่าพี่โศกค่อนข้างที่เชียร์เป็นนครในที่ประชุมกระทรวงบ่พอใจกันในย่างออกหนี นั่นแหละคือจุดตัก แล้วก็สุดท้ายก็มาตั้งที่ปรึกษากรรมาธิการ ตั้งที่ปรึกษากรรมาธิการไม่ได้ตั้งแค่คนก็ได้ แต่เขาก็ตั้งแค่ 10 คน ก็มี
ประเด็นรุ่นนี้รุ่นตุข่อยบ่ฮู้เลย
นี่คือ
นี่คือความลับที่เราไม่เคยรู้ในขบวนเลย
เรื่องว่าถามเหรอ
ถึงขนาดดึงปืนที่ยิงกันนะในห้องประชุมอยู่กระทรวง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะขนาดนั้น
เฒ่าโยก็บ่เว้าเด้
อันนี้คือ
ผู้เฒ่ารุ่นนี้บ่เว้า
คือเรื่องของเรื่อง สุดท้ายหลังจากประชุมแล้วตั้งแล้วเนี่ย ก่อนสินำเข้าไปสู่การเลือกตั้ง ก่อนกฎหมายสิออกเดินสาย แท้เฮากะซอยรายการอยู่กับเนวิน เป็นบ่เป็นก็ได้ เพราะว่าถือว่าเป็นกุนซือให้พี่อโศกแล้ว สุดท้ายกะบัดซื่อเข้าสภา พี่อโศกผัดพาเฒ่านครลักไปพ้อเนวิน จักลาวถืกนครเป่าหูหยัง ไปเป่าหูเฒ่าเนวิน เนวินก็ได้เอานครตั้งประกาศ
โอ้
กรรมาธิการวิสามัญออกมา อโศก
เห็นไหม พี่ก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้
นี่คือจุดแตกหัก
มันคันซั่นมันเป็นระลอกสอง
ไอโยก็รับบ่ได้
พี่นครนี่เป็นระลอกสอง
นี่คือความขัดแย้งภายใน
สมพอเขา สมพอผู้เฒ่าบ่
กระบวนการเลยนะเนี่ย
เพราะว่าตอนเลือก
ขัดแย้งภายใน
เลขา สกยอ พี่นครก็ใช้วิธีแบบเดียวกัน
แบบนี้
ตกลงกันแล้ว แต่พอถึงเอาจริงนี่ เอาตัวเองไป
เมื่อนั้นให้
โอเค
กินยากินน้ำสาบานกันบ่ได้
ให้พี่อโศกพาไป ให้เฮานี่ก็ไปนำ เฒ่านคร ไอ้เฒ่าเนวินเอิ้นเฮาครูบาเลยก่อน ครูบาว่ายังไง แต่ว่าแล้วแต่ผู้ใหญ่ ถ้าพี่อโศกเรียนผมก็เอานคร เข้าไปเพราะแต่ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาพระราชบัญญัติ 35 คน
ครับ
ตามสัดส่วนคณะรัฐมนตรี ซุมนี้เข้าในส่วนคณะรัฐมนตรีเด้ นายอโศก ประสานสอน นายนครศรีวิพัฒน์
ครับ
อันอื่นหายเบิดเลยบัด
อ๋อ
เพราะแต่บ่มีตัวเนี้ยคือแตก แตกแล้วก็
บัดนี้ที่ไว้ใช้คือมาตั้ง สกอ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้มวลชน
มวลชนทีหลัง
อันนี้มวลชน
ไอ้ขับเคลื่อนคนทั้งหลายเนี่ย ในเรื่องกองทุนเนี่ยถือว่าที่เฮาเฮ็ดงานหลักให้ ก็พอแต่เฮ็ดประชาพิจารณ์แล้วก็จั่งนำเข้ามาสู่เลือกตั้งตามบทเฉพาะกาล คือเลือกตั้งชั่วคราวเห็นบ่
ครับผม
7 5 4 4 เจ็ดคนภาคอีสานเนี่ย เขาชนะเบิดทั้งเจ็ด เป็นยังไงว่าพี่อโศกมาขอบอกว่าอาจารย์ ขอให้ซุมเฮาเข้ามามีแต่อาจารย์บ่ลงกะ เขาว่ามีผมขอซะว่า ผมขอเสี่ยวเอาเขามานำ
โอ้ มันพวกเจ้าต้องบันทึกเลยนี่
ฟังนะ
ขนาดข่อยอยู่ร่วมกระบวนการข่อยบ่เห็นมุมนี้
เขียนไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
อันซุมนี้บ่เขียนแต่เป็นเกร็ดตัวที่ฮู้ได้ว่า มันสิอยู่เลือกตั้งจังได๋ มาขอ
บ่ มุมนี้นี่ มุมเพิ่นผิดกันเพิ่นบ่เขียนดอก
ไอ้สันติบุญหูมึงแล้ว มึงได้ฟังมาจากปากเนี่ย
5 4 4 ก็คือภาคอีสาน 7
7 ภาคเหนือ 5 กลาง 4 ใต้ 4
อันนี้คือเลือกตามบทเฉพาะกาล อีสานมาเลือกอยู่ขอนแก่น โรงเรียนพลกับตัวนี้ เห็นบ่ คนแตกเมืองมา ภาคกลางไปเลือก แต่เฮาเนี่ย ก่อนที่เลือกตั้ง ความที่ไปอยู่กระทรวงเนี่ย ต่อได้หมด
ขนคน
ขน บัดนี้ว่าคนมาเนี่ย
เหตุการณ์นี้ก็ขนคน
ชนะคนสุดท้ายเนี่ย ได้บ่หลายเด้ ได้แค่ 8,000 ในสนครเนี่ย แต่คนสุดท้ายของเฮาได้ 13,000 พี่อโศกเนี่ยได้ 60,000 กว่า
อ๋อ วันนั้นกระแสสูง
มาเลือกที่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดเดียว
วันนั้นพี่อโศกกระแสสูงอยู่แล้ว
หน่วยเลือกตั้งก็อยู่จังหวัด
อยู่สนามกีฬา
อยู่สนาม
สนามกีฬา
กับโรงเรียนพล เลือกอยู่นี่ บัดนาทีสุดท้าย อันนี้เว้าเปิดได้เลยว่า
ครับ
ก่อนที่สิเลือกตั้งเนี่ย เนวินโทรมาถามว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็โทรถาม กส เนาะ โทรถามปลัดเนาะ ก็บอกว่า ได้มาจังซี่เบิด มีแต่ของมูลนิธิเบิด นครไปปั่นจังได๋บ่นี่ไง เพิ่นมาขอ ขอให้ แต่เฮาตัดสินใจตัดคนที่สามออกก็คือกลุ่มพลมุตุสิทธิ์ที่ได้ 13,000 นคร 8,000 ก็ยังได้เข้ามาเป็นคนที่เจ็ด
สายผิดหวังก็สิเป็นวีรพลโสภา
โอ้ย ซุมนั้นได้พันกว่า
บำรุงขโยธา สายนี่เด้
800
สายนี่สิเป็นสายแบบ ก็เหตุผลว่า
เออ
ขึ้นเวทีบ่อย มวลชนเยอะแต่ว่าบ่มีเงินขนคนไปเด้
เขาสิ บ่มีมาแล้ว
เสียงดีขนาด
เสียงยังไม่มีเงินขนคนไป
ไอ้มูลนิธิใดเงินมีติดเสียงเด้
มีดิ
บ่แม่น
บ่ มันเป็น อันนี้ก็บ่เข้าใจกัน
ว่ามูลนิธิได้ผลจากงัว
เออ จังหวะ
42 งัวกำลังสิมา กำลังเอาเราซื้อมาสิมาของัวขอโครงการ
นั่นคือผลงาน
แม่น
ที่อยู่ในหัวใจเขา ที่มาเลือก
ม่วนคืออย่างนี้ตัวเฮ็ดงาน แล้วก็ขอที่
เจ้านึกออกบ่ เวลา
แต่ของท่านเนี่ย
เวลามวลชนนี่ เฒ่านครเคลื่อนมา เฒ่าคำตาเคลื่อนมา อวยชัย วีรพลโสภา บำรุงขโยธา เคลื่อนมาเจอกันนี่
ซึ่งทุกคนมานั่งกินเหล้าอยู่ กรป. ทั้งหมด
โอ้ย
เคลื่อนมาเจอกันแล้วเป็นหยัง
เคลื่อนมาเจอกันนี่ เวลามวลชนนี่มาเจอกัน เพิ่นก็สิเจรจากันแบบนี้ล่ะ เจรจาแบบนี้ แล้วก็สิขึ้นเวที
ครับ
เฒ่าโย อวยชัยนี่ก็จะเป็นสายตื้อจึ้งไปเนาะ ก็สิไปตามประสา พี่อโศกก็สิไปนิ่มๆ เห็นบ่ แต่ว่า ช่วงที่รุ่นทุกข่อยบ่เข้าใจก็คือรุ่นที่เราเว้าหั่นล่ะ
เนี่ยผม
ว่ามันไปแยกกันหม่องใด
แยกอีหลี
มันไปแยกกันหม่องใด
ท่านเลขาอย่าให้มันหายไปกับชีวิตท่านนะ เรื่องนี้ต้อง
เขียนแล้วต้องไปอ่าน แต่ว่าถ้าอ่านเป็นตอน เฮาสิมีเสริมให้แต่ละตอนที่เขียนบ่ได้
แล้วผมจะมาถามท่านเอง เพราะว่า
บ่ต้องถามหรอก เดี๋ยวมันเสียเวลาเปลี่ยนสิให้เบิ่งเบิด เพราะว่าเฮาต้องการเฮ็ดว่าของกองทุนนี่คือมูลนิธิเนี่ย มันเริ่มมาตั้งแต่ต้นอีหลี
ครับ
แล้วแต่ละคนนี่บอกว่าเวลาไปเว้าก็เว้าขาดๆเกินๆ เว้าแบบบ่นั่น ยังแก้ไขฉบับที่ 2 เนี่ย
ครับ
ช่วงแก้ไขฉบับที่ 2 นี่ อันนี้แม่นอยู่ของพี่นคร พวกไอ้ติ๋ว
ปี 44 เนาะ
มาแก้หนี้ 44
ติ๋ว มยุรี ศรี
ช่วงนั้นเฮาไปต่างประเทศ ไปอยู่อาร์เจนตินา อยู่บราซิล อยู่แอฟริกา
ซาปาติสตาแล้วนะ
นั่นล่ะ ไปนั่นก็บ่มี
อ๋อ ก็เข้าใจแล้ว อาจารย์ประภาสก็ไปเสียตอนลงสี
ประภาสไหน ปิ่นตกแต่ง
ไม่ ประภาส
ที่อาคาร ลาวสิได้ 15 ล้าน แตกอยู่ย้อนหั่น บ่นับถือ
บาดนี้ซุมนี้ไปเอาซิปเด้
แม่น ไปเอาซิปมา แต่ว่าบ่เอาซิปมาต่อลงสี เพราะมันบ่มีก้อนใหญ่
อ๋อ ไอ้ซิปกับวินา ไอ้วิยา
วิยาสวา
วิยาสวามันแตกกัน NGO
ทำให้ ครป. แตกกันด้วย
NGO ก็แตกกัน
แตกกัน แตกกัน
อันยุคแตกกัน มาช่วงหลังมันเหลืองกับแดงเนาะ แต่ว่ายุคนั้นแตกกันคือว่าจะเอาเงิน ADB หรือเงินมิยาซาวะเนี่ยดีไหม
เดี๋ยวสิว่าเรื่องซิปอ่ะเนี่ย เพราะตั้งแต่แตกซุมพี่สวนซุมนี้ไปปิดธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย หนีมาแถวประกาศบ่เอา พอประกาศบ่เอาเนี่ย นโยบายเขาก็ยังเชื่ออาจารย์อเนก นาคบุตร กระทรวงอเนก นาคบุตรมาเป็นผู้ทรงอยู่กองทุน อเนกนี่เป็นคนบริหารซิป แท้เฮาบ่ได้เป็นบริหาร บ่มีตำแหน่งหยัง แต่ว่านั่งกุมบังเหียนการประชุมอยู่ว่าซั่นเถาะ มีแต่เฒ่านครกับเจ๊ตุ๊กบ่มักหน้า สกายมันฮู้หลายมันเว้าดูว่าซั่นว่า มันกุมชะตาอโศกบ่ได้ อโศกก็ว่าบ่นี่ ลาวเลยต้องมาซอยข่อยซะเด้อเนี่ย เจ๊ตุ๊กก็เลยมีประโยคทองว่า สกาย เธอเป็นผู้แทนครู เธอมีเวทีครูเล่น เธอไปตามทางของเธอดีกว่า พี่โซนี่มา อีห่ามึง มึงเคยดำนาจักต้นติว่าซั่นว่า ไก่มันเป็นเกษตรกรก็ คู่เกษตรกรคือกูนี่ว่าซั่นว่า ด่าในว่าไงมัน
ผู้สนมาเลย
ประชุมกันแล้วมัน
กระบวนประชาชนมันก็มาแตกช่วงช่วงซิปนี่
มันแตก นั่นแหละ เดี๋ยวหัวสั่น
NGO ก็แตก
เราด่า
NGO ก็
อีห่ามึง
กลุ่มเอาซิปกับกลุ่มไม่เอาซิป มันก็แตกไป
อันนี้เกิดก่อนปี 44 ไอ้เปรี้ยว 44 เนี่ยมันเป็นเรื่องพรรคการเมืองแล้วที่สาย ครป. มีปัญหากันเยอะใช่ไหม
42 กำกาย 42 43 44 นี่คือการเปลี่ยนแปลงหลาย
ครับ
เงินเข้ามา
มันเริ่มตั้งปี 35
แล้วไอ้อังถัดนี่มันช่วงไหน อังถัดหลัง ADB ไหม
อังถัดอยู่ อังถัดก็ใกล้ๆ ปี